สวัสดีครับเฮียครับมาสมัครเป็นนักมวยครับเฮีย
สมัครเป็นนักมวย
ครับ
จะไหวเหรอ
ผมว่าผมไหวครับ
ไม่กูเนี่ยจะไหวกับมึงเหรอ
เอาทำไมล่ะครับเฮีย
ไม่ใช่เจ้าของค่าย
ว่าแล้วไม่มีราศีเลยขี้ข้าชัดๆ
ไปสมัครกับมังได้ยังไงทำไมมึงไม่ดูสารภาพมังก่อน
สารลูก
ยังไม่รู้อดีตผมนี่เฮียห้าครั้งบนผืนผ้าใบเฮียอย่าลืม
ชนะหมดเหรอ
ครั้งที่หนึ่งนี่แค่แพ้คะแนน
นอกนั้น
แพ้น็อกรวด
โอ้ย
สวัสดีครับเฮียอา
สมัครลี
ผมจะมาสมัครเป็นนักมวยที่นี่ครับผมชื่อสมนึกครับผมอยากเป็นนักมวยผมจะหาเงินไปช่วยแม่ครับ
แม่เป็นอะไร
ตอนแรกเป็นสิวครับมันเป็นบาดทะยักแล้วก็ลามไปเป็นมะเร็งครับตอนนี้
แม่มึงเป็นสิวฉี่เม็ด
เม็ดเดียวครับเฮีย
เม็ดเดียวทำตัวเตะกูมีเป็นสิบสิบเม็ดกูยังเฉยเลย
เอ้าผมเพิ่งรู้ว่าหัวแม่โป้งตีนเป็นสิวได้ด้วย
เออมึงเห็นไหมเล็บขบตรงเนี้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งเลี้ยงมึงเหรอ เดี๋ยวเจอไม้งำ เฮียจะพาลือไปฝึกกับ อามึกมงสิกหามลงหลวม
ฮะหมีแพนด้าเนี่ยนะ
หมีแพนด้าครับหมีแพนด้าเว้ยไม่ใช่นี่อามึกมงสิกหามลงหลวม
แต่ถ้าเกิดคุยกันเรื่องมวยแล้วก็ ไม่มีทางหรอก เพราะว่าครูล้างมือแล้ว
ถ้าครูไม่รับผมผมจะคุกเข่าอย่างนี้แหละครับ
เออ
นะครับ
รีบลุกเลยรีบลุกเลย
ครูรับผมแล้วใช่ไหมครับ
เข่ามึงทับตีนกู
ถ้าครูไม่สอนมันเขาจะเอาวิดีโอชุดเนี้ยไปลง YouTube ลิสต์ดวงของครูก็จะได้ถูก on air
โอ้ยไอ้อาเฮ้ยนี่มึงจะเอารูทวารหนักกูไปแพร่ภาพออกอากาศแล้วเนี่ยแล้วตูดกูยังกระสวนพริกไทยกูอายเขาไอ้อาแกกันไหม
โอ้ยเจ็กคังคังยีคังยีจิก แม่งเอ้ยยิงคิดกันยิงก้วม
เฮียเฮีย
อ่ะ
แล้วไอ้พวกไอ้สุรพลมันไปไหนอ่ะฉันไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอ้พวกเฮียนะไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก
มันอาจจะเอานวมไปขายนะพอได้ตังค์แล้วมันก็ไปซื้อเหล้ากินกัน
กูไม่ไหวกับพวกมันแล้วนะเว้ยกูบอกให้ช่วยกันมาอยากไล่ใจไล่ใจหน่อยมึงก็ต้องรู้ว่าค่ายมวยเราจะอยู่ไล่อะมันต้องเข็ม
ค่ายมวยเราต้องเขียมต้องประหยัดนะเฮียเข้าใจไหม
ไม่ใช่เข็มแบบนั้นหมายถึงเข็มตามส้นเตียนกูเนี่ย
หาตั้งนานอยู่นี่เอง
นี่โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยค่อยๆดึงก็เลย
สองไว้สองไว้เข้าไปแดงเข้าไปลำน้ำแดงลำน้ำแดงลงมาลงมาเจ้าพญาไม่ยอมเจ้าพญาไม่ยอมราชนาวีนำมาประดุกมาชอบมาสบายลงกันไปตามมามาตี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 สับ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 ไม่ยอม
เฮ้ยมึงพากอะไรวะ
เมื่อวานเพิ่งไปงานแข่งเรือมาครับ
โอ้ งานมึงเยอะจัดเลยนะเนี่ยให้คนอื่นเขาบ้างเขาจะกินข้างฝาบ้านกันอยู่แล้ว
ตอนสมัยพ่อครูเนี่ยเป็นแชมป์มวยนะต่อยคู่เอกเลยศึกอัศวินเผือก
ครับ เออ
นี่โดยเฉพาะองค์นี้นะก่อนจะขึ้นชกนี่พ่อของครูนี่วนข้างขวาวนวนวนสามรอบปั๊บ
ครับ
พอระฆังดังเป้งยกแรกนั่นแหละ
เป็นไง
พ่อของครูนี่โดนศอกเป้งมานี่
ไม่แตก
ตรงนี้หายไปแถบนึง
อ่า
กำไว้ให้แน่นเลยตอนพ่อของครูตายนะกำไว้แน่นเลย
อ้าว